ดีค่ะ กลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์กับแนวทางการเสี่ยงโชคประจำวันงวดวันที่ 1 ตุลาคมเป็นหวยรัฐบาลนะคะ ย้ำหวยรัฐบาลแนวทางการเสี่ยงโชคของหวยรัฐบาลงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2563 ค่ะ วันนี้ที่ทำได้เลิกจับไพ่นะคะ หรือทำไพ่เนี่ยจะเป็นวันที่ 28 กันยายน ฉะนั้นคุณมีเวลา 3 วัน 28 29 30อ๋อวันที่ 1 ในการซื้อลอตเตอรี่ เรามาดูกันนะคะว่าแนวทางของคนที่เกิดวันไหนอะไรยังไงบ้าง แล้วเป็นเลขนำโชคให้คุณ แต่อย่างที่แกบอกนะคะว่าถ้าเกิดมีโชคอย่าลืมแบ่ง 10% ไปทำบุญ แล้วคุณจะได้รวยแล้วคุณจะได้เฮงอีกเรื่องนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องหมอแก้วแม่นชัวร์ช่องนี้ให้ด้วย ถือว่าเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้แก้วนะคะ ใครยิ่งกดขอให้รวยขอให้เฮงถูกหวยงวดนี้เลย แล้วก็ใครอยากจะเข้ากลุ่มหวยดีกลุ่มแนวทางการแนะนำโชคของหมอแก้วแม่นชัวร์ add กันที่ QR ด้านนี้ได้เลยนะคะ ยินดีฝากไว้ด้วย แล้วถ้าใครจะจองคิวดูดวงแก้วยินดีเสมอนะคะ แก้วก็จะมีการแนะนำโปรนู่นโปรนี่ให้อีกก็อยากจะรู้ก็โทรถามเลขาแก้วได้ตามเบอร์ด้านนี้ได้เลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทั้ง 7 วันควรจะซื้อเลขอะไรแล้วเลขอะไรจะเป็น เลขที่ให้โชคงวดนี้ เริ่มกันที่วันอาทิตย์ ได้ไพ่เทพศุกร์คนเกิดวันอาทิตย์ได้เทพศุกร์งวดนี้ให้ซื้อวันที่มีความสุข หรือช่วงเวลาที่มีความสุขหรือวันที่รู้สึกดีๆ อย่างเช่น วันที่แฟนขอแต่งงาน วันที่มีลูก วันที่รับปริญญา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซื้อเลขหรือช่วงเวลาหรือตัวเลขที่จะทำให้คุณมีความสุขนะคะ คนวันอาทิตย์ซื้อเลข happy happy เลขความสุขค่ะ ส่วนคนวันจันทร์ให้เชื่อมั่นในตัวเอง คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนฉลาด อย่าไปเชื่อใคร คุณต้องเชื่อ sense ตัวเอง sense ตัวเองจะนำสิ่งดีๆมาให้คุณ คุณจะ happy เพราะว่าวันนี้นะคะ ถ้าคุณมั่นใจตัวเอง คุณเดิน คุณไม่ต้องฟังใคร คุณไม่ต้องไปคิดว่าเลขไหนดี คุณชอบเลขอะไร คุณซื้อเลย อย่าลังเล แล้วคุณจะรวยนะคะ คนวันจันทร์ ส่วนคนวันอังคาร แล้วก็วันพฤหัส ย้ำอังคารและพฤหัสนะคะ 2 วันนี้ให้ซื้อเลขการทำบุญ เลขการทำบุญจะให้โชคให้ลาภคุณนะคะ ย้ำคนที่เกิดวันอังคารและวันพฤหัสบดี ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำบุญทำทาน จะให้โชค จะให้ลาภของคุณนะคะ มาต่อกันที่วันพุธนะคะ ได้เลข ได้ไพ่พระพิรุณ แก้วแนะนำว่าวันนี้ให้คุณซื้อเลขยานพาหนะ เพราะว่าการเดินทางคุณจะให้โชคให้ลาภ ถ้าคุณมีรถหลายคันเลือกคันที่คุณใช้บ่อยที่สุด แล้วคุณจะรวยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ถ้าในกรณีที่คุณไม่มีรถล่ะ ก็ใช้รถประจำเดินทางประจำแบบไหนวิธีไหนให้ซื้อเลขเกี่ยวกับอันนั้น เพราะอันนั้นจะให้โชคให้ลาภคุณที่เกิดวันพุธนะคะ ที่สำคัญการถูกหวยการซื้อหวยต้องไม่โลภระโมบโลภมาก เพราะระโมบโลภมากทีไรมักจะคลาดเคลื่อน นะคะ ส่วนคนวันศุกร์ ดูหน้าหมอแก้วสิ เกิดเหมือนวันศุกร์เหมือนกัน วันนี้ให้ซื้อเลขวันแห่งความเศร้า วันเสียใจ วันที่ทุกข์ แก้วก็รู้วันที่แก้วทุกข์ที่สุดในชีวิตคือวันที่คุณยายเสีย แก้วอาจจะซื้ออายุคุณยายหรือวันเกิดคุณยายหรือวันที่เสียชีวิตของคุณยายเดี๋ยวแก้วค่อยมาว่ากันอีกที แต่คงซื้อเลขเกี่ยวกับวันที่แย่ๆ พองวดนี้อะไรที่แย่ๆ จะให้โชคให้ลาภคุณคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ มาต่อกันที่ วันเสาร์วันนะคะ ได้ไพ่เทพพุทธวันนี้วันเสาร์นะคะ ถ้างวดนี้อยากจะถูกหวยอยากจะรวยเบอร์ วันเสาร์ต้องซื้อเลขเกี่ยวกับเบอร์มือถือ เพราะว่าการเจรจาพาทีของคุณจะให้โชคให้ลาภคุณเยอะเลยนะคะ คนที่เกิดวันเสาร์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไม่บอกใครนะจู้จู้ซื้อแล้วอย่าไปพูดมากเพราะว่าคนวันเสาร์ในงวดนี้ซื้อแล้วชอบพูดจู้จู้ถ้าอยากจะถูกหวยรวยเบอร์ต้องไม่พูดนะคะ แล้วรับรองคุณจะมีโชคค่ะ วันนี้ก็อย่างที่บอกว่าเป็นแนวทางการเสี่ยงโชคนะคะ ขอให้ทุกคนซื้อแบบมีสติ ซื้อแบบไม่งมงาย ซื้อแบบพอประมาณ แล้วคุณจะมีโชคแบบยิ้มไม่หุบเลยค่ะงั้นวันนี้แก้วขอตัวก่อนนะคะ เจอกันใหม่งวดหน้า สวัสดีค่ะ